กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนวัดสุทธาราม ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นักเรียนชั้นป .3 ก็จะได้เรียนกับครูเปาเช่นเคยครับผม หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 การป้องกันโรคติดต่อ นะครับสำหรับการป้องกันโรคติดต่อที่สำคัญนั้นนะครับ เราได้เรียนไป นะครับก็คือ โรคไข้หวัดใหญ่นะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องโรคตาแดงนะครับ ข้อ 2.2 นะครับโรคตาแดง สาเหตุและการติดต่อของโรคตาแดงนะครับ โรคตาแดงเกิดจากเชื้อไวรัส โดยการใช้มือหรือผ้าที่สกปรก เช็ดหรือขยี้ตานะครับ การเล่นน้ำที่สกปรก ทำให้ตาได้รับเชื้อโรคนะครับ โรคตาแดง นะครับสามารถติดต่อกันได้ง่ายนะครับโดยติดจากผู้ป่วยคนหนึ่ง ไปยัง อีกคนหนึ่งได้นะครับ โดยการใช้สิ่งของร่วมกันนะครับก็สามารถ ทำให้โรคตาแดงติดต่อไปยังคนอื่นได้นะครับ เรามาดูอาการของโรคตาแดงนะครับ อาการของโรคตาแดงนะครับ จะมีอาการระคายเคืองที่ตานะครับ ปวดที่ดวงตาแสบตานะครับ มีขี้ตาจำนวนมากนะครับก็คือมีขี้ตา มากกว่าปกตินะครับโดยปกติเราก็มีขี้ตาอยู่แล้วนะครับแต่มันไม่มากนะครับแต่เมื่อที่เราเป็นโรคตาแดงนะครับเราจะมีขี้ตามากกว่าปกตินะครับ และก็ลืมตาไม่ขึ้น ถ้าโดนแสงแดดจะทำให้แสบตามากนะครับ ในรายที่เป็นนะครับหรือมีอาการรุนแรงนั้นนะครับอาจจะมีไข้ด้วยนะครับ อาการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นภายใน 1-2 วันนะครับ และเมื่อเป็นตาแดงที่ตาข้างหนึ่ง นะครับก็คือเราอาจจะเป็นตาแดงที่ตาขวานะครับ มันก็อาจจะลามมาที่ตาข้างซ้ายได้นะครับ นี่คืออาการของโรคตาแดงเบื้องต้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีปฏิบัตินะครับ เรามาดูวิธีปฏิบัติตนนะครับเมื่อเรามีอาการหรือ เราเป็นโรคตาแดงแล้วนะครับข้อที่1นะครับให้พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับพาไปพบแพทย์นะครับเพื่อทำการรักษาอย่างถูกต้อง ข้อที่2นะครับ ล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่ขยี้ตาหรือเกาบริเวณตานะครับเพราะอาจจะทำให้อาการรุนแรงมากขึ้นนะครับ 3. ไม่ใช้ ของใช้ส่วนตัวเช่นผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้อื่นนะครับ 4. ระวังไม่ให้ตาโดนแสงแดดหรือฝุ่นละออง โดยใช้ผ้าก๊อซปิดตาข้างที่เป็นเอาไว้นะครับ ก็คือว่าเมื่อเราเป็นตาแดงนั้นนะครับไปพบคุณหมอแล้วนะครับ คุณหมอเขาก็จะรักษาเรานะครับเมื่อหยอด ยานะครับให้แล้วนะครับหรือให้ยามารับประทานแล้วเขาก็จะเอาผ้าก๊อซมาปิดตาข้างที่เรา เป็นตาแดงไว้นั่นเองนะครับ 5. นะครับงดการใช้สายตาเป็นเวลานานๆนะครับ พักสายตาโดยการหลับตาเป็นระยะระยะนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการป้องกันการติดเชื้อและ การแพร่กระจายของโรคตาแดงกันบ้างนะครับข้อที่1นะครับล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่ใช้มือหรือผ้าที่ไม่สะอาด เช็ดหรือขยี้บริเวณดวงตา 2. ไม่ใช้สิ่งของเครื่องใช้ร่วมกับผู้อื่น และรักษาความสะอาดของสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวของตนเองอยู่เสมอ เช่น เสื้อผ้าผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้านะครับ เสื้อผ้าผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้านะครับเราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับเช่นเราไม่ควรไปเอาเสื้อผ้าของพี่เรามาใส่ หรือของน้องเรามาใส่นะครับไม่ควรใช้ผ้าเช็ดตัวร่วมกับพี่ร่วมกับน้องของเรานะครับหรือผ้าเช็ดหน้า เป็นต้นนะครับ 3. นะครับไม่เล่นหรือคุกคีกับผู้ป่วยที่เป็นโรคตาแดง 4. ไม่เล่นน้ำในแม่น้ำลำคลองที่สกปรก และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะครับ ผู้ป่วยโรคตาแดงควรหยุดเรียนอยู่ที่บ้านนะครับก็คือว่า เมื่อเราป่วยเป็นโรคตาแดงแล้วนั้นนะครับ เราควรที่จะพักรักษาตัวให้หาย เป็นปกติก่อนนะครับไม่ควรมาเรียนที่โรงเรียนนะครับเพราะอาจจะ ทำให้โรคตาแดงที่เราเป็นอยู่นั้นนะครับ แพร่กระจายไปยังเพื่อนๆของเราได้นะครับ และไม่คุกคีหรือใช้ ของใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อนๆ หรือบุคคลที่มาใกล้ชิดกับเรานะครับติดโรคตาแดงจากเราไปได้นะครับ เราควรรักษาตัวอยู่ที่บ้านจนกว่าที่จะหายดีนะครับแล้วเราจึงจะไปเรียนตามปกตินะครับเด็กๆสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ